ฉัน มองออกไปผ่านนอกหน้าต่างนั้น
โอเคนะครับทุกคนสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนจากสตูล <laughs> มา
มาจากสตูลครับ
มาเล่นสกีครั้งแรกในชีวิตแล้วก็นี่ก็เป็นหิมะแรกในชีวิตของเขาด้วยเช่นกันผมเป็นไงบ้างความรู้สึก
ใช่ครับผม ตื่นตื่นเต้นมากเลยครับผม เดี๋ยวเราไปอ่าไปดูกันว่าเราจะเล่นกันได้หรือเปล่านะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับซึ่ง vlog นี้นะครับเดี๋ยวจะทำแบบสไตล์
ขอหิมะเข้าตา
yes I go แล้วกันนะขี้เกียจตัดต่อเดี๋ยวจะทำแบบเรียวๆเลย <laughs> นะครับตอนนี้หิมะกำลังตกนะครับทุกคนแล้วก็คนก็ เยอะใช้ได้อยู่เหมือนกันปานกลางหรือว่าปานกลางเดี๋ยวจะไปขึ้นกระเช้าฝั่งโน้นนะไป ไปดูกัน let's go.
Am I not dreaming right now?
Yeah, actually this is
Is it real?
beautiful world. MashaAllah.
เจ้าเหรอ
What is Allah is creator, Allah creation is
กะสิ่งถูกสร้างของเหรอ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราฝึกกันตรงนี้ก่อน โอเค
ฝึกภาษาอังกฤษ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ฝึกสกีโอเคนะครับ เดี๋ยว step แรกนะครับทุกคนการที่จะเล่นสกีเนี่ยเราวางให้มันขนานกับทางก็คือภูเขามันจะเป็นทางลงใช่ไหม
อ่าได้ครับ
วางให้ขนานก่อน โอเค จากนั้น
คุณสอนผมก่อนนะ
ใส่ใส่อันนี้ก่อนใส่เขาเรียกว่ารองเท้ากับสกี
โอเคครับ
ก็คือใส่หน้าหลัง ใส่หน้านี่แล้วก็ข้างหลังก็กดแบบนั้นเลยโอเคถูกต้อง โอเคถูกต้องนะครับตอนนี้มันจะลื่นทันทีนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะมาเล่นนะครับการเล่นสกีเนี่ย มันต่างกับการเล่นอะไรนะโรลเลอร์เบลดเคยเล่นใช่ไหมโรล
เคยเล่นครับผมเซียน
อ่า การเล่นสเก็ตเนี่ย
อ่า
สกีเนี่ยก็คือเบรกอย่างเดียวครับ
เบรกอย่างเดียว
อ่าการเล่นโรลเลอร์เบลดเราถลายให้ไปแต่การเล่นสกีการเบรกอย่างเดียว
อ่า เบรกยังไงครับ
เวลา การเบรกก็คือข้างหน้าอย่างนี้เลย
อ๋อทำขาอย่างงี้
ใช่ให้จินตนาการว่ามีโซ่อันนึงอ่ะ มันมัดไว้อยู่ตรงนี้ก็คือขาเราต้องเป็นแบบนี้หมดเบรกฝั่งนี้
อันนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องชนกันใช่ไหม
ต้องต้องชนครับผมโอเคเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนลงไป ชนชน
โอ้มันลื่นมากเลยนะเนี่ย
มันลื่นมันลื่นจริงมันลื่นเดี๋ยวบางยกขวาไปก่อน อ่าโอเค <laughs> ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มไม่ไม่ไม่ต้องห่วงว่าจะล้มแค่แค่แค่เบรกให้อยู่ก่อน
เอาเบรกเบรกเบรก โอเคโอเค
โอเคอ่าแค่นั้น กางกางให้กว้างอีกกว้างอีกครับ กว้างอีกครับโอเค
อ๋อ โอเค
มันมันต้องกว้างอย่างนี้เลย
อ๋อพอเข้าใจแล้วมันจะหยุดให้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
ต้องลองอ่ะถ้าเอา
อ่ะ
go เอา go เนี่ย
โอเคไปไปไปเนี่ยไปแล้ว อ่าลองเลี้ยวดูขวา ซ้ายได้ไหมได้ไหม อ่าได้แล้วได้แล้วโอเคเนี่ยไปญี่ปุ่นได้เลยการเล่นสกีเนี่ยครับทุกคนหลักการเนี่ยมันง่ายๆมากก็คือเราแค่เบรกให้อยู่นะ ขาเนี่ยข้างหน้าชนกันแล้วก็กางกว้างๆแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนะครับผมการเล่นสกี นะครับต้องเข้าใจว่าการเล่นสกีก็คือการเบรก <laughs> การเบรก ไม่แย่โอเคงั้นพวกเราไปขึ้นเลยไหม โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเจอกัน
ในโลกกรอบสี่เหลี่ยมที่ไม่เคยซ้ำ ทำให้ฉันตื่นตาตื่นใจ
อันนี้เลยไหม
โลกกรอบสี่เหลี่ยมที่ไม่เคยซ้ำ ทำให้ฉันเติบโตและพร้อมก้าวไป
โอเคในระหว่างที่เราอยู่บนกระเช้า
Yapabilir miyim de yapacaksın yani.
เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของค่าเช่า
Yapabilir miyim diye bir şey yok.
แล้วกันเพื่อ
Çalışacağız, yapacaksın.
ได้ครับ
แบบเป็นข้อมูลใน ปีถัดไป
Türkiye birinciliği bekliyor sana.
ในส่วนของค่าเช่า สกีเนี่ยอาจจะอยู่ที่
Yarışçı kardeşim on bir yaşında.
สองร้อย ลีรานะครับผมถ้าเป็นสโนว์บอร์ด
Çok iyi.
สองร้อยห้าสิบนะครับของปีนี้นะครับ
Yarışçı tabii. Eğitiyoruz şu an. Ona iyi ders veriyoruz.
สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งซึ่งแพงกว่าปีที่แล้วแค่
Birlikte.
ห้าสิบลีรา
on bir yaşında şu an Kayseri ikinciliğini aldı.
ประมาณนั้น เอ่อแว่นตานี้ก็อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยลีรา
on birinci mi on ikinci mi oldu değil mi?
หมวกหนึ่งร้อยลีราแล้ว
Evet, onu ben bayağı geçtim.
ก็เสื้อเท่าไหร่นะ
Eski Kayseri ikincisin değil mi?
ร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้
İkinci, birinciyle otuz
ร้อยยี่สิบห้าไหม
อ่าประมาณนั้น
saliseyle kaç saniye?
Olsun.
แต่แต่ผมไม่ได้แจ้งให้
ร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
Bir dahakine Türkiye birinciliği
เขาเมื่อกี้
Üçüncüyle,
bekliyor.
อ๋อเขา ไม่คิดดี
üçüncüyle aramda iki buçuk saniye mi ne
เขาไม่คิด
เอา
oldu?
<laughs> ก็มี กางเกงนะครับกางเกงอันนี้ก็เป็นกางเกงพามาเองกางเกงก็เหมือนกันหนึ่งร้อย
Sanki ilk kişi pistte yarışmışız gibi oldu.
ยี่สิบห้าคิดว่าก็
Erzincan'da oldu.
ประมาณนั้นนะครับราคาของปี
Daha yeni geldim.
สองพันยี่สิบสี่ เผื่อเป็นข้อมูลสำหรับคนที่ จะไปในปีหน้านะครับผมแล้วก็
Çalışıyoruz bakalım. Türkiye birinciliği bekliyor küçük gençler.
สำหรับค่ากระเช้าเนี่ย
ผมไม่ชัวร์
ผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าเรา
Salıncak gibi sallanıyorum.
ถึงร้อยใช่ไหม
น่าจะร้อยอ่าแต่ของเราขึ้นเป็นเจ็ดรอบนะครับก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยลีรานะครับผมไป
ผมเห็นน้องคนนึงอ่ะเขามาเล่นเขาบอกว่าเขาลองหลายรอบมากแต่ก็ไม่ได้จริงๆอ่ะคนที่ไม่ได้มันก็ไม่ได้เนาะ
บางคนเนี่ย <laughs> ใช่ถ้าคนที่ไม่ได้มันก็ยังไงก็ไม่ได้
แต่คนที่เล่นไม่ได้เนี่ย อืม
เหมือนเราก็มีพื้นฐานแล้วใช่ไหมจากนั้นก็เลย
อ่าอ่ามันก็แบบเออเริ่มเลี้ยวเป็นเนี่ยก็เริ่มได้ละ
เออมัน adapt นิดนึงก็ได้แล้วโอเคไปนี่เซียนแล้วนะครับผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเล่นครั้งแรกไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าค่อนข้างที่จะอะไรนะมันกระวนกระวายนิดนึง
เลี้ยวเป็นแล้วเลี้ยวเป็นแล้ว
ตอนนี้ได้แล้วโอเคอ๋อนี่นะครับวิธีการเลี้ยวนะครับผมไม่ยากนะครับผมคือเน้นเบรกให้เป็นก่อนนะครับคนที่จะเล่นนะครับวิธีเลี้ยวนะครับสมมติว่าเราจะเลี้ยวขวาเราทำขาซ้ายแบบนี้มันก็เลี้ยวขวาเราจะเลี้ยวซ้ายก็ทำขาขวาอย่างนี้คือทำขาขวาอย่างนี้หักอย่างนี้มันก็ไปนะครับผมไหนบอกว่าจะซิ่งเมื่อกี้อ่ามันก็ยังเนินขึ้นนะ <laughs> ขึ้นเนินได้อยู่ใส่แว่นนิดนึงหิมะเข้าตา
ขอบคุณความกล้าความกลัวในห่วงชีวิตที่ทำให้ฉันได้คิดทบทวน
สรุปคนคน
ขอบคุณฟากฟ้าที่ทำสายตาให้พั
สรุปมือใหม่ถึงก่อน GoPro stop recording
ก ขอบคุณคลื่นลมทะเลให้ฉันได้คิดขอบคุณความกล้าความกลัวในห่วง
Stop recording Let's go
ชีวิ
Going fast
ตที่ทำให้ฉันได้คิดทบทวน
Going fast brother Woohoo Woohoo Not bad หนุกมากครับทุกคนสนามเขามีให้เล่นไม่เล่นนะครับมาเล่นตรงนี้ที่มันมีเป็นแบบเมนอะไรอะต้นไม้เพื่อนผมอยู่ตรงนู้น <laughs> นี่ครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการเปิดคลิปแบบเรื่อยๆไว้ดูแบบใครจะดูก็ดูนะครับดูแบบยาวๆสบายๆเรื่อยๆผมจะไม่พูดอะไรกับกล้องมากไป
Let's go! Woo! Not bad. This is so fun, bro. So much fun.
ตอนนี้นะครับเราถอดรองเท้าถอดถุงมือ จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าหรือว่าการละหมาดนั่นเองนะครับตอนนี้มีน้ำละหมาดก็เลยแบบ
เหงื่อออกได้ยังไงเนี่ย
<laughs> โอ้โอ้เปียกหมดแล้ว
หิมะอะไรวะเนี่ย
มีน้ำละหมาดก็เลยโอเคละหมาดเลยแล้วกันอันนี้เป็นการละหมาดครั้งแรกไม่ใช่ละหมาดครั้งแรกเลยผมเป็นมุสลิมละหมาด <laughs> เป็นการละหมาดท่ามกลาง <laughs> หิมะครั้งแรกนะครับผม อย่างนี้เหรอ
Six million streams, six million sins. I thought I was the man, but really I didn't win. I was caught up with the devil, this level you couldn't win. Heavy metal, then it's settled, I'm getting another ring. Every stream that I got was a bad deed. I was gassed thinking, yes, another bag G.
We are professional now.
But that money got a tax price, price you don't pay in this life, but you gotta pay in that life.
We like a professional.
That price paid with a hellfire flame, seven zero times hotter than the earth, so you saying?
Yeah. Can you jump?
Told me that I would've blown, do you know that my Lord saved me from a soul that's blacked out?
Oh, bird, bird. That's a bird.
I could have been a big star, wanna get a picture.
ไหนว่าจะซิ่งเมื่อกี้
Thank God I never got that route.
อ่า
I was lost in my tears when I sat down, asked God why, knowing I brung it back round. The dean and the music can't be in pairs. I was trying to mix both, never fixed my affairs. Trying to juggle the balance and never weighed out. Trouble it bubbled and now I'm back up on the same route, paved out. Begged the law for a way out. I can't do it on my own, man. I gave up, stayed up last night, prayed about this and the same stuff. Trying to see a change, but the change never came up.
นี่ครับชา ร้อนๆมากินยา
เอ้า เมื่อกี้สิบสามมันเข้าแล้วก็ชัดยี่สิบเลย
มันน่าจะอุ่นหรือเปล่า ชานะครับร้อนๆนะครับผม Evet.
อ๋อ Kiralık don't have.
Selam ver selam.
Hello. Hello. Selam söyle. Merhaba Tayland.
Merhaba merhaba.
อ่าสวัสดีครับ
Savadikap.
Yeah. สวัสดีครับ
Good job.
Gel ısın. Isın ısın gel. เดี๋ยวคลิปหลังจากนี้นะผมผมจะไม่พูดใส่กล้องแล้วกันผมจะทำแบบแบบ พี โอ วี นะครับแล้วก็ใครจะดูก็ดูไปเรื่อยๆนะครับใครไม่อยากดูก็ปิดคลิปได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ เนี่ยเขาเริ่มเปิดไฟแล้วนะทุกคนอ่า ขึ้นไปเขาเปิดไฟแล้วเนี่ย ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ แรงนะรู้สึก ว้าว เริ่มแข็ง เสียวเสียวฟันอะเวลายิ้มอะเริ่มหายใจเข้าไป แรงเออ นี่แหละเออนี่แหละเออ นี่แหละโอ้โอ้ ปวดขาหมดแล้วตอนนี้ ไหนละเพื่อนอยู่ไหนละ หยุดก่อน มามามาเออ สวย สวย
So fast.
นี่ครับไม่เห็นอะไรเลย โอ้โคตรสว่างเลย
การระยะไม่ได้
สว่างมากเลยถอดแว่นเนี่ย
ใช่พอถอดแว่นแล้วมันสว่างมันเล่นง่ายขึ้นเลย การระยะเลี้ยวไม่ค่อยได้
อ๋อ
มันมืดอ่ะล้มบ่อยเลย เหมือนเราไม่รู้ว่าหิมะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออ
This is my kingdom come, this is my kingdom come.
ได้แล้ว
When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside.
โอ้มึงโคตรแรงเลย ใช่
It's where my demons hide. It's where my demons hide.
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
Curtains call us the last of all.
อะไรนะ อะไรนะ
When the lights fade out,
เนี่ยเนี่ยเวลา drift แบบเนี้ยต้องเปลี่ยนใหม่เลย
all the sinners crawl.
มันไม่ค่อยมีแรง
So they dug your grave and the masquerade will come calling out at the mess you made.
โอ้โห
Don't wanna let you down, but I am spellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide the truth. No matter what we Breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat,
อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเพราะสกีแล้วเป็นเพราะขาผมเริ่ม
look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
ไปเลย
Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
อัลลอฮุอักบัรโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วู้ผมมากันอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมไปแจมด้วย เกเจคายะสกีกลางคืนโอ้มัวแต่ถ่ายประสบการณ์ใหม่นะฮะนี่กับเราเราเพื่อนฝูงเพื่อนผมอยู่ไหนแล้วเนี่ยจุดจัดประหลัดบอกโอ้เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่โอ้สนุกมากเป็นวันที่พิเศษมากทำนี้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปหนึ่งวัน one day ใน Kayseri ไปเล่นสกีหิมะครั้งแรก
สนุกมากเลยครับ
แล้วก็ครั้งแรกที่เป็น professional ทันที
ทำดีเลย
<laughs> รีวิวหน่อยเป็นไงบ้าง นอกจากคำว่าสนุกมีคำ
เอ่อได้
สวย
ได้ใช่ครับได้ได้ได้ดูแบบเหมือนภาพในที่เราเคยเห็นในในในมือถืออย่างเงี้ยนะ
อือฮะ
แล้วก็เอ่อเหมือนเราได้สัมผัสในการเล่นเอ่อกีฬาที่แบบว่ามันไม่มีในในบ้านเราไงใช่มันตื่นเต้นดี
ในบ้านเรา <laughs> ล้มไปกี่รอบเมื่อกี้จำได้ปะ
โอ้เกินสิบอะครับซิ่งเกิน
<laughs> ซิงเกิน
ซิ่งเกินไป
เซียนเกินนั้น
ไม่เสีย
วันนี้ก็ยังมีหิมะกำลังตกอ่ะ
อันนี้ต้นไม้จริงไหมเนี่ยต้นจริงอะนะ
จริงของจริงของจริง
โอ้สวยสวย
อ่านะครับก็จะเป็นตรงนี้
จริงใส่ถุงมือไว้ก่อน
ดูดิคน คนกลับไปหมดแล้วคนกลับไปหมดแล้วเออ
จะจับจะจับหิมะหน่อย ดูเรื่องอยู่
เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับทุกคนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับأعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม